สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อฟังแล้วอาจจะสงสัยกันนะครับ ว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยไม่มีกระดูก แล้วมันจะหักได้ยังไง
สวัสดีค่ะ
เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจจาก YouTube ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวมาครับ วันนี้เลยอยากจะมาคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรอันตรายไหม แล้วถ้าเกิดขึ้นต้องทำยังไงกันแน่
ค่ะ เรื่องนี้จริงๆ แล้วเกิดขึ้นได้นะคะ แต่มันเอ่อไม่ใช่การหักแบบกระดูกหักนะคะ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นการฉีกขาดมากกว่า เป็นการฉีกขาดของเนื้อเยื่อข้างใน ตอนที่มันแข็งตัวเต็มที่มากๆ แล้วเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการฉีกขาดไม่ใช่หัก งั้นเอ่อกลไกมันเป็นยังไงล่ะครับ คือปกติเวลาแข็งตัวเลือดมันจะเข้าไปเยอะๆใช่ไหมครับ มันก็จะแข็งงอไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ในข้อมูลที่ดูมาเขาเปรียบเทียบเหมือนแบบแตงกวาหรือบวบแข็งๆนะครับ ที่พอเราไปบิดแรงๆ มันก็หักดังปะได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ภาพนั้นค่อนข้างใกล้เคียง คือตอนที่แข็งตัวสุดๆ เนี่ย ผนังเนื้อเยื่อที่มันหุ้มแกนข้างใน มันจะตึงมากๆเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้พอมีแรงมากกระแทกผิดมุมหรือว่าบิดอย่างรุนแรง ไอ้ตัวเนื้อเยื่อที่ว่าเนี่ยมันทนแรงไม่ไหว
ครับผม
มันก็เลย ปึกฉีกขาดเลือดที่มันคั่งอยู่ข้างในด้วยแรงดันสูงๆอะค่ะ ก็เลยทะลักออกมา
โอ้
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าหัก จริงๆ คือความเสียหายรุนแรงข้างใน
ฟังดูน่ากลัวจังครับ แล้วเอ่อถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย จะรู้ได้ยังไงครับ สัญญาณแรก ๆ เลยคืออะไร
อาการแรกสุดเลยนะคะ คือจะรู้สึกเจ็บปวดมาก แบบปวดรุนแรงทันทีตรงนั้นเลยค่ะ
เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะสังเกตได้เลยว่ามันอ่อนตัวลงเร็วมาก จากที่แข็งๆอยู่คือฟุบลงไปเลย
ครับ
แล้วบางคนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงดังเป๊าะออกมาด้วยตอนที่เนื้อเยื่อมันขาด
จริงเหรอครับ มีเสียงด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ มีได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็จะเริ่มบวมขึ้น บวมเป่งเลย แล้วสีก็จะเริ่มเปลี่ยน อาจจะเขียวๆ ม่วงๆ ช้ำ
อ๋อ ที่มันบวมช้ำเปลี่ยนสีนี่ก็เพราะเลือดที่มันทะลักออกมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ก็คือเลือดมันออกข้างอยู่ข้างในใต้ผิวหนังเหมือนเวลาเรากระแทกอะไรแล้วฟกช้ำนะคะ
ครับ
แต่กรณีนี้ด้วยความที่มันเป็นอวัยวะที่มีเลือดไปข้างเยอะตอนแข็งตัว พอเกิดการฉีกขาด เลือดมันก็เลยออกเยอะเป็นพิเศษทำให้บวมและช้ำมาก
โอ้แค่ฟังก็เจ็บแทนแล้วครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วแบบบางคนอาจจะอายไม่กล้าไปหาหมอ หรือคิดว่าเดี๋ยวก็คงหายเอง มันจะอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ยอันตรายมากเลยค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลยว่าร่างกายซ่อมแซมตัวเองไม่ได้นะคะ ภาวะนี้
ไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เลือดที่คั่งอยู่มันอาจจะเกิดเป็นลิ่มเลือด แล้วไปอุดตันเส้นเลือด
ครับ
ทีนี้พอมันอุดตัน เลือดก็ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนปลายไม่ได้ อาจจะทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นมันตาย หรือเอ่อที่เรียกว่าเนื้อเน่าได้เลยนะคะ
โห น่ากลัวมาก
ค่ะ แล้วก็ยังเสี่ยงติดเชื้ออีกนะคะ แล้วผลระยะยาวที่น่ากังวลมากๆก็คือ มันอาจจะเกิดแผลเป็นข้างในทำให้รูปทรงมันผิดไปจากเดิม หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือ อาจจะกระทบกับการแข็งตัวในอนาคตเลย
หมายถึงว่าอาจจะ เอ่อ ไม่แข็งตัวอีกเลย
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวรได้เลย
โหไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับเนี่ย ฟังดูเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์จริง ๆ งั้นสมมติถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคืออะไรครับ
สำคัญที่สุดเลยนะคะ ตั้งสติก่อน แล้วรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ ไปห้องฉุกเฉินเลย
ต้องรีบเลย
ค่ะ อย่าอายเด็ดขาด เรื่องสุขภาพสำคัญกว่าเยอะค่ะ เพราะว่าการรักษาเนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุด ถ้าเราไปถึงมือหมอเร็ว โดยเฉพาะภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกหลังเกิดเหตุ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดี โอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติก็จะยิ่งสูงค่ะ
เข้าใจครับ พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอเขาจะทำอะไรบ้างครับ ตรวจรักษาประมาณไหน
ขั้นแรก คุณหมอก็จะซักประวัติก่อนค่ะ ถามรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นกำลังทำอะไร ท่าทางแบบไหน
อืม ต้องบอกตามจริง
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ต้องให้ข้อมูลตามจริงนะคะ เพื่อที่คุณหมอจะได้วินิจฉัยถูก จากนั้นก็จะตรวจร่างกายดู แล้วก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติม เช่นอัลตราซาวด์หรือบางทีอาจจะต้องเอ็กซเรย์เพื่อดูความเสียหายข้างในให้ชัดเจน
ครับ แล้วการรักษาหลักๆ คือ
การรักษาหลักคือการผ่าตัดค่ะ ต้องผ่าตัดเข้าไปเพื่อเย็บซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่มันฉีกขาด แล้วก็ซ่อมหลอดเลือดที่เสียหายเพื่อหยุดเลือด แล้วก็แก้ไขความผิดปกติ พยายามทำให้มันกลับมาใช้งานได้ใกล้เคียงปกติที่สุดค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็ยังรักษาได้ถ้าไปเร็ว ทีนี้คำขานสำคัญเลยครับ การป้องกัน เราจะลดความเสี่ยงเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง
หลักๆ เลยก็คือ ความไม่ประมาทค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังเสมอเวลามีเพศสัมพันธ์
ครับ
พยายามหลีกเลี่ยงท่าทางที่มันเอ่อผาดโผนเกินไป รุนแรงหรือว่าเสี่ยงที่จะเกิดการกระแทกผิดมุมผิดจังหวะได้ง่าย ๆ ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีท่าไหนที่ข้อมูลเขาระบุว่าเสี่ยงเป็นพิเศษ หรือเจอบ่อย
ค่ะ ในข้อมูลที่เราดูกันมาเขาชี้ว่าท่าที่ผู้หญิงอยู่ด้านบนหรือ woman on top เนี่ย มีรายงานการเกิดภาวะนี้ได้บ่อยกว่าท่าอื่น
ๆ อ๋อ ท่า ดับเบิลยู โอ ที
ๆ ใช่ค่ะ เหตุผลที่เป็นไปได้ก็คือบางทีฝ่ายหญิงอาจจะควบคุมน้ำหนักตัวหรือว่ามุมในการขยับตัวได้แม่นยำเสมอไป
ครับ
โดยเฉพาะตอนที่จังหวะมันเร็วๆ หรือมีการบิดสะโพก ถ้ามันเกิดผิดจังหวะตอนที่สอดใส่อยู่แล้วมันแข็งตัวเต็มที่พอดี แรงกระแทกมันอาจจะมากพอจนทำให้เนื้อเยื่อฉีกได้
อืม เข้าใจได้ครับ
แต่ว่านะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามใช้ท่านี้นะคะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดจริง ๆ มันคือการสื่อสารกันระหว่างเราสองคน ความระมัดระวังแล้วก็ความใส่ใจของทั้งสองฝ่ายมากกว่า ไม่ว่าจะท่าไหนก็ตาม
ชัดเจนเลยครับ เอาละครับ ผมว่ามาถึงตรงนี้เราน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับว่า แม้อวัยวะเพศชายจะไม่มีกระดูก แต่มันก็หักได้จริง ๆ ในความหมายที่ว่าเนื้อเยื่อมันฉีกขาด
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่อันตรายมากๆ ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ ยิ่งเร็วภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงยิ่งดี และที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันด้วยความระมัดระวัง
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจนะคะ ถึงความสำคัญของการสื่อสารกัน ความเข้าใจกัน แล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆระหว่างคู่รัก
ครับผม
การระมัดระวังไม่ประมาท แล้วก็ใส่ใจซึ่งกันและกันเนี่ย จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันแบบนี้ได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ปลอดภัยของทั้งสองคนนะคะ